สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกาเอ้ยหนึ่งธันวา
หนึ่งธันวา
สองพันยี่สิบเอ็ด มาร้านผู้ช่วยจ๊ะเอ๋ เหมือนเดิมนะครับ มาส่งไข่แล้วก็ จะรีวิวให้ทราบนะครับ ว่ามี ไข่ไข่ลวก วันนี้จะมากินไข่ลวกนะครับ
นี่ค่ะไข่
นี่นะครับ มาส่งไข่
ไข่ออร์แกนิก
ไข่ออร์แกนิกร้าน
ไข่อารมณ์ดี
อารมณ์ดีนะครับ
ต้องเอาไว้รวยด้วย
ดีอันนี้ยังมืดๆอยู่ ให้ดูบรรยากาศร้านนะครับ ก็จะมีลูกค้าคนในหมู่บ้านอยู่ เดี๋ยวเราไปนั่งรอไข่ลวกเอ้ยสั่งสั่งสั่งยังครับ <laughs> ลืมลืมลืมไปว่าสั่งยัง อันนี้ผู้ช่วยเจนะครับกำลังทำไข่ลวกอยู่ เดี๋ยวไปรอรับประทานกันนะครับ
แล้ววันเสียใจ
สภาพร้านตอนเช้านะครับ <coughs> ถนนภายในหมู่บ้าน
โอ้ยนั่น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 
อ่า
เนอะ
ไข่ไข่ไข่ลวกอารมณ์ดีต่างจากไข่ตลาดยังไงครับ
มันกินแล้วไม่คาว
ไม่คาว ใส่ซอสกัน
แล้วเลี้ยงอาหารอะไร
อันนี้อันนี้จะมีก็กล้วยผักตบกล้วยบ้านเต็มไปแล้วที่ผมไปแบกเอาครับ
เนี่ย
เลิก
แล้วก็มีผักตบแล้วก็มีพวกลำแล้วก็มีมะพร้าวไอ้มะพร้าวที่
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาตังค์
ไม่มีแบงค์ย้อยเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
มะพร้าว
ค่อยมา
เอาตังค์
ที่
ทานนู่นตอนเย็นก็ได้
ที่เขาเรียกคั้นกะทิแล้วครับ
โอ้
<chuckles>
ที่บ้านนะกูกินรสไม่จัด
ปกติกินแต่ไข่ต้มอ๋อ
ว่านะเคยนะกูกินรสไม่ได้จัด
อ่ะปุ๊บได้เลยเนี่ย
เราก็จะกินแต่ไข่ต้มเพราะนั้นเราก็ซื้อไอ้ไป
อืม
อืม ไม่เหมือนวันนั้นอะที่มากลางคืนอะกลางคืนวันนั้นมันเป็นไข่ต้มใช่ไหมโกะ
นี่ไม่ขาว
อันนี้ออกหวานซะด้วยซ้ำ
เป็นไงบ้างคะ
พอดีพอดีเลี้ยงเลี้ยงเองแต่ไม่ค่อยได้กินไข่ลวกนะครับส่วนมากจะกินต้มกับทอด
อืมต้มกับทอดฉันก็จะกินต้มทอดก็จะไม่
ผมลวกทีไรมันไม่เคยได้อย่างเงี้ย มันดิบไปเลยอะครับ
ก็
มันต้องจับเวลา
ก็คือไม่มีฝีมือ
อืม work เลยอะ หวานมัน นี่เลี้ยงเองนะไม่ได้ไม่ได้มั่วนะ <laughs> มันมันออกหวานซะด้วย
<chuckles> โอเค
โอเค ว่างๆมากินนะครับ
ก็
ร้านนี่นะฮะ ร้าน บ้านผู้ช่วยจ๊ะเอ๋ อยู่หมู่สี่
อ่า อ่า
ข้าวมั่ว
หมู่สี่ท่าม่วง
อืม
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ลูกค้าโอ้โหนานหนึ่งกูคุก
อันนี้มีกล้วย
ต้องมาทีบอกหมดงงหมด
กล้วยน้ำว้า
โยนโตเลย
กล้วยน้ำว้านี้หวีเท่าไหร่ครับโกะ
อืม
บาท
หวีละสิบบาทนะครับ
อื
โอ้โหไม่เจอกันนาน
ม หวีใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โห นี่นี่นี่ สวยนะเนี่ย
อืม
อืม รับรองบ้านนี้ไม่มีขาดกล้วย
นี่ฟัก
เนี่ยเนี่ยกล้วยดงฉันนะเนี่ย
นะคะ
อ่านี่
อ๋อ นี่
กล้วยบ้าน
ไม่
เจ้าของ
ผู้ช่วย
ที่นู้นจะยังไม่ได้ขลายแล้วจ้ะ
นี่ ป้าชื่ออะไรคะป้า ไหนบอก
อ๋อป้าชื่อมวย
ป้าชื่อมวย ป้ามวย ขายกล้วย <laughs> นี่ดงกล้วย นี่นี่นี่กล้วยเขานะ สวยนะ สวยสวยสวย มีนู่นอีกตั้งหลายเครือ อันนี้อีกผลิตภัณฑ์การเกษตรนะคะ มี
คราวนี้เป็น หน้าร้านผู้ช่วยเจ๊เอ๋นะครับ
นี่ หน่อไม้ดอง นะ
หน่อไม้ดองนะครับเป็นสินเป็นสินค้าในชุมชนนะครับ
ผลิตภัณฑ์ อ่า
ก็คือคนแถวนี้มาขาย
มีกล้วย
กล้วยอะไรครับ
กล้วย กล้วยฉาบค่ะ
เท่าไหร่ครับ
อ๋อกล้วยหักมุก
เท่าไหร่ครับ
ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบแล้วเมื่อกี้หน่อไม้เท่าไหร่ครับ หน่อไม้สิบห้าบาท
อันนี้มะขามเชื่อมใช่ไหม อ่ามะขามแช่อิ่มโอ้
เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลบกัน
นี่มีนี่ด้วย
แคบหมู
แคบหมู
แคบหมูนี่ผมผมโดนแล้วนะครับรับรองอร่อยครับ กว่าถุงครับ
นี่น้ำพริกก็ทำเองนะคะสินค้าในชุมชน ไม่แพงด้วยน้ำพริกเผา
ครับสองพี่น้องก็รีวิวกันนะครับตอนเช้า
นี่ไข่ของเราค่ะไข่อารมณ์ดีนะคะ
อันนี้ไข่อารมณ์ดีนะครับ
คนเลี้ยงก็อารมณ์ดีค่ะ
เออ
อร่อยค่ะคุณลูกค้ามาแล้ว
อ่าตอนนี้พอเริ่มเริ่มแดดเริ่มออก
ก็มากิน
เริ่มมีแสงก็เริ่มมีลูกค้านะครับ
วันที่หนึ่งอากาศก็จะเย็นนิดนึงค่ะหนึ่งธันวา
โอเค
วันนี้แหละจ้ะวันนี้หนึ่งธันวา
ปิดหน้าปิดตาแล้วก็จะมองเห็นว่า
ก็แมสอ่ะเราต้องป้องกัน
อ่า
ช่วงนี้ในช่วง ช่วงนี้โควิดเราก็
<laughs> ร้านบ้านผู้ช่วยเจ๊เอนะครับยามเช้า
เราก็ต้องป้องกันตัวเองไม่ได้เลย ว่าใคร มาใหม่นะสายใหม่มาทุกอย่างน่ากลัวนะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวจบการถ่ายทอดกันนะครับ